ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มแข่งกันแล้วนะ มันมีน้ำแถวนี้มันมีน้ำด้วย แล้วก็ว่ายน้ำ มาดัก <laughs> น้ำอยู่ไหนอาบน้ำหน่อยเร็วเนี่ยก็ จบเรียบร้อย ตามสูตรครับ ลงน้ำครับ
หนีเร็ว
โอเคเรียบร้อยลงจมน้ำมาดูการจัดแผนนะครับทั้งสองทีมนะทางด้านทีม RTA นะตอนนี้อยู่ RTA นะแกมี RT 1คันนะคือคันนี้ครับ LR 15551นะครับคันนี้นะของฝรั่งเศสนะครับ เป็น RT ที่ค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะครับนี่นะ ส่วนทางด้านทีม แมวน้ำนะเขาเรียกแมวน้ำด้วยกันนะยังใช้ชุดเดิมอยู่นะครับเป็น IS3 นะครับ3คันนะ IS6 แล้วมีการเปลี่ยนรถถังครับเอาถังเยอรมันเข้ามา1คันนะ เป็นนี่ฮะเร็วเลยนะ นี่ครับ และนี่ครับวิ่งตามถนนนะวิ่งไวมากเป็นอาร์ตี้ที่วิ่งอย่างไวนะ โอ้เรียกได้เป็นอาร์ตี้ที่วิ่งไวมากนะ นี่ฮะมันวิ่งไวมากเลย60อะครับดูการวิ่งอะอาร์ตี้วิ่ง60อะ โอ้โหฝรั่งเศสวิ่งไวมากนะ ใส่ปลีดครับคันนี้นะแล้วก็หาที่ละ รอครับเมื่อมีเพื่อนหาเป้าเจอเมื่อไหร่แกสอยแน่นะ เพื่อนเจอเมื่อไหร่แกสอยแน่ๆครับนะ นะเพื่อนเจอเมื่อไหร่มีกัด สอยแน่นอน นี่ครับดูการจัดแผนนะครับนี่เอาคันใหญ่มา3คันมาเฝ้าฐานนะนี่เหมือนจะอ้อมมาทางในเมืองนะครับแล้วก็มีคันเล็ก มาดักตรงนี่นะตรงถนนนะแล้วก็ตรงนี้ครับที่เป็นริมน้ำเนี่ย1คันนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ใช่ครับ เนี่ยมาซุ่มยังไม่มีการตรวจจับเลยนะครับ ยังไม่เจอเลยนะฮะยังไม่เจอเลยสักคันเลยนะว่าอยู่ไหนนะไม่แน่อาจจะวิ่งมาทางด้านข้างภูเขาก็ได้นะ เพราะว่าทางด้านริมภูเขาเนี่ยทีม RTA เนี่ยไม่มีรถประจำอยู่เลยนะครับนะถ้าวิ่งมาทางภูเขาเนี่ยและอ้อมเข้าเมืองเนี่ยอาจจะมีการเงือบกันได้นะครับเพราะเหมือนตาอะไรแกวิ่งเข้ามาแคปฐานแล้วเนี่ยครับพร้อมที่จะลุยนะพอมีการแคปฐานปุ๊บแกผมว่ากรูเข้าไปแน่ๆนะครับ3คันนี้นะ นี่ครับ ยังครับ แล้วข้างหน้าเจอเลยฮะนี่ครับ นี่ฮะเหมือนจะเจอแล้วก็เรียบร้อยเลยพอเจอเสร็จก็เป็นอาร์ตี้ครับโอ้โหถ้ายิงไปเลยนะ เจอปุ๊บแกอยู่ตากดอยเนี่ย โหเห็นเป้าปุ๊บซัดเลยทันทีนะแล้วก็ฆ่าได้ครับโอ้ค่อนข้างจะโหดมากนะอาร์ตี้คันนี้เนี่ยคือเพื่อนวิ่งให้มากับยิงไปเนี่ยมีตายแน่นอนครับ เหมือนจะเจออีกแล้วครับเนี่ยปิ้งปิ้งได้ยินเสียงนะฮะโผล่มานะ นี่ครับตอนนี้ทางด้านทีมแมวน้ำนะครับไปแล้วหนึ่งคนนะ ตัวเปิดแผนที่ครับโดนยิงไปแล้วนะ แล้วเหมือนจะไปเปิดแผนที่เจออีกแล้วครับคันนี้นะซุ่มโป่งอยู่แล้วแน่นอนว่าเดี๋ยวมีการยิงกันเกิดขึ้นจากคันนี้แน่นอนแต่รู้สึกว่าระยะมันจะไม่ถึงหรือว่ามันติดภูเขาเนี่ยน่าจะติดตรงเหลี่ยมเขานะครับยิงไม่ได้นะอาร์ตี้ต้องรีบวิ่งหาที่หาตำแหน่งให้เหมาะเหม่งๆนะครับตรงนี้น่าจะติดสันเขานะครับตรงด้านล่างนะถ้าเกิดสังเกตดูดีๆจะมีสันเขาอยู่นะเนี่ยน่าจะยิงไม่ได้นะครับน่าจะติดสันเขานะ ผมอยากจะปิ้งอย่างที่เหลือเกินแต่ว่าเด็กกลัวมีลูกผลกับเกมนะครับก็ไม่ทำอะไรนะ นี่นะฮะเหมือนมันจะเป้งๆนะ แล้วเนี่ยครับวิ่งมาหา ตำแหน่งจนได้นะครับ นี่ครับต้องวิ่งมาหาให้ได้นะฮะ โอ้แล้วเหมือนจะเจอเลยครับตำแหน่งที่เขาต้องการนะฮะการจะซัดครับ เนี่ยวิ่งวิ่งเร็วจริงๆเนี่ยอาร์ตี้ของด้านฝรั่งเศสเนี่ยนี่ครับ แล้วเหมือนจะเอาแล้วเจอแล้วหักหน้ามาถอยมาแงนป้อม แงนปืนอย่างนี้เล็งเป้าล็อกเป้าแล้วพร้อมจะยิงครับเดี๋ยวมีตายแน่ๆล็อกเป้าแล้วกำลังบรรจุครับแล้วก็เล็งแล้วยิงไปแล้วโอ้โหโดนครับ444 damage ครับโอ้โห สุดยอดนะฮะเล็งอีกแล้วกำลังบรรจุอยู่นะฮะเล็งก่อนแล้วก็หลุดไปแล้วนะหลุดจอไปแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ครับอาร์ตี้คันนี้นะ ไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนส่องมาปุ๊บเนี่ยซัดเลยทันทีนะเห็นไม่ได้เห็นแล้วอาร์ตี้เอาอีกแล้วครับอาร์ตี้ล็อกเป้าแล้ว นะอาร์ตี้อยู่ไหนอาร์ตี้หน่อยขอดูอาร์ตี้หน่อยเร็ว นี่ครับอาร์ตี้เนี่ยอาร์ตี้ล็อกเป้าเลยครับล็อกแล้วโอ้แล้วก็หายไปอีกแล้วนะ นี่ต้องให้เพื่อนวิ่งไปเปิดแผนที่นะนี่ครับอาร์ตี้แกโหดมาแล้วเจอแล้วอาร์ตี้ล็อกเป้าแล้วง้างครับง้างปืนรอแล้วครับกำลังจะยิงนะโอ้ยิงข้ามดอยไปโดนไหมโดนไหมน่าจะโดนไหมไม่โดนหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่เห็นนะ โหนะครับตะกี้นะ นี่ครับมาลุมยิงแล้วไฟไหม้ครับโอ้ยแล้วโดนไฟไหม้มาแล้วตะกี้นะครับตาจะไฟไหม้หน้าเกือบตายนะ S6 นะ โอ้แล้วคันเล็กมาแล้วพี่ไปเปิดแล้วคันตะกี้เนี่ยเป็นไวๆวิ่งมานะ FX ครับโอ้เนี่ยนี่ก็ซุ่มอยู่อะซุ่มโป่งไม่สนใจใครเลยนะ นี่ครับ โอ้ FX ค่อนข้างจะสดมากเลยตะกี้นะ นี่ฮะ นี่ครับ FX ครับ FX โหดมากนะ โอ้ตายครับ แล้วก็เรียบร้อยนะฮะก็โดนยึดธงไปนะ โอ้โหนะครับ นี่มันค่อนข้างจะโหดนะสำหรับทีม RTA เนี่ยก็นี่ครับชนะไปเนี่ย2เกมรวดครับ RTA นี่ฮะ เรียบร้อย โอเค โอเคครับ โอเคนะครับโอเคครับ 2-0โอเคนะ 2-0 นะฮะ โอเคครับ 2-0 นะ ตามนั้นนะครับโอเคนะก็ เป็นนั้นว่าผลการแข่งขันในวันนี้นะครับทีม RTA นะครับ RTA เอาชนะทางด้าน RTA แมวน้ำไปด้วยสกอร์ 2-0 นะทำให้ตอนนี้ครับ RTA นะฮะมีคะแนน 3 คะแนนนะครับเท่ากับทีม RTA แมวน้ำนะครับเพราะเมื่อวานเขาชนะมานะก็ได้3แต้มไปนะครับทำให้เท่ากันนะส่วนอันดับหนึ่งครับเป็นของทางด้านทีม RTAE นะชนะ2เกมรวดนะครับเกมเมื่อวานกับเกมวันนี้นะก็6แต้มไปแล้วนะแล้วก็อันดับ4ครับอันดับ4เป็นของทางด้านทีมสกอร์เปียนได้1แต้มส่วนทีมด้าน THKK นะครับสโตนนะฮะ ยังไม่มีคะแนนนะครับเพราะว่าวันนี้แกไม่มีแข่งนะแข่งพรุ่งนี้นะ โอเคนะครับ นี่ครับช่องนี้มัน delay 10 นาทีครับนะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทีมแข่งด้วยนะฮะ โอเค ครับผม โอเค ก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวส่วนคะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะที่ tgpl นะเดี๋ยวอัปเดต โอเคตามนี้นะครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการแข่งขัน World of Tanks วันที่ 2 นะฮะ กับ TGPL Tournament April 2013 นะวันที่ 2 ทีมที่ชนะในวันนี้นะก็เป็น RTA ทำให้ตอนนี้นะครับอันดับ 1 2 3 ครับ RTA เหมาเรียบครับอันดับ 1 ครับ RTAE นะแข่งไป2แมตช์นะครับได้ไป6แต้มนะชนะ 2-0 2 เกมบวก 4 นะส่วนอันดับ 2 นะครับเท่ากันครับระหว่าง RTA แมวน้ำนะครับกับทางด้านทีม อะไรนะ RTA ธรรมดานะแต่ว่า RTA แมวน้ำเนี่ยแข่งไปแล้ว2แมตช์นะชนะ1แพ้1นะครับ ทำได้3คะแนนนะส่วน RTA เพิ่งจะแข่งวันนี้เป็นวันแรกนะชนะไปก็ได้3แต้มนะครับส่วนอันดับที่4นะเป็นทางด้านของทีมสกอร์เปียนนะวันแรกแพ้มาแต่ว่าแพ้มีสกอร์ได้มา1แต้มนะวันนี้แพ้ 2-0 ครับไม่มีสกอร์นะทำให้มีคะแนนอยู่1คะแนนที่4นะส่วนที่5ครับ THKK นะครับ ล็อกสโตนนะเกมวันแรกแพ้ไป 2-0 นะครับก็ไม่ได้แต้มนะส่วนวันนี้นะไม่มีแข่งนะก็ลังท้ายอยู่อันดับบ๊วยนะครับตามนั้นโอเคแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะว่า นะครับกับรายการ TGPL Tournament April 2003 World of Tanks นะครับส่วนจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับนี่ฮะพรุ่งนี้ 24 นะ คู่แรกนะฮะ2 ทุ่มนะครับ THKK Rockstar นะ เจอกับ Black Scorpion นะครับ อันดับ 4 เจออันดับ 5 นะฮะ ส่วนคู่ดึกนะครับ3 ทุ่ม RTA นะ ทีมวันนี้นะ นี่ครับ RTA จะเจอกับ RTAE ครับ ทีมที่ชนะมา 3 นัดรวดนะ ส่วนแมวน้ำไม่มีแข่งพรุ่งนี้ โอเค ตามนั้นนะครับโอเคงั้นขอบคุณมากนะ ขอบคุณทางด้านของผู้ชมที่ชมกันอยู่ ขอบคุณในช่องแชทนะครับ ขอบคุณ World Tank Wargaming.net นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังจาก เนี่ย TT นะครับ นี่ฮะ TT เนี่ยตัวนี้เป็น top เป็นตัว spin นะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อเท่ๆจาก Neolution Esport นะครับ นี่เดี๋ยวโลโก้ Neo อยู่ไหน นี่นี่ครับ ขอบคุณจาก Neolution ด้วยนะ แล้วของอื่นอีกมากมายนะครับ ตามนั้นก็ขอบคุณวินเนอร์นะ เออ เกี่ยวด้วยมามีใครโทรมา ขอบคุณ wargaming.net ครับนี่ฮะขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ ใครโผล่มาดิ เฮ้ยโผล่มาดิ เออ เอากำหายไปเลย <laughs> TGPL League นะฮะ ตามนั้น โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนั้นนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย